ลองขึ้นไม่ไหวเหรอ
ได้ โอ้เจ็บท้อง
<laughs> ตัดสิบสองเซนนะช่วงชักหกสิบห้ายางแปซิฟิกสิบสี่รูห้า สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่อ่าเขื่อนลำนางรองกับสายแสงนะครับวันนี้เอาเรือบันไดมา หายิงปลากรายที่เขื่อนลำนางรองนะก็คอยติดตามดูกันเดี๋ยวเราเอาเรือ อ่ายกใส่เรือแสงแล้วก็ไปทาง ท้ายเขื่อนนู่นนะครับ ก็คอยติดตามให้กำลังใจกันนะครับว่าวันนี้จะมาหรือเปล่าจัดไปครับพี่น้อง ไปลุยกันวันนี้สองคน <laughs> เขื่อนลำนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนี้ก็มาถึงด้านหลังอ่างแล้วครับ นี่จะเป็นคลองเข้าไป นี่เห็นไหม ตามป่ามายลาบนี่เลยหมายสวยมากนะ นี่แหละ
ขึ้นแล้วตัวนึง
พี่น้อง จอดเรือตรงนี้ดูปลาตะเพียนขึ้นกินแมงแมงอะไรนะเขาเรียกแมงแมงชีปลาขาวอ่ะ
แมงกีปลาขาว
มันตกน้ำตรงนี้ มีปลามันขึ้นกินเป็นฝูงกิน ปุ๊บปั๊บ
เฮ้ยไม่โดนเหรอแทง ไปดิ โดนดิ ต้องโดนดิ เฮ้ย อะไรวะ เออแต่สายมันเป๋ๆไปอยู่นะเมื่อกี้นะ โดนโดนโดน โดน ลุ้นจังเลยลุ้นจนเยี่ยวลัดเยี่ยวเล็ดเลยอ่ะ แล้วมันทำไมไม่วิ่งวะแสง โดนปาล์มโดนอยู่ <laughs> เมื่อกี้มันยังดึงอยู่ มันอาจจะน็อกหรือเปล่า เฮ้ย โดนโดนนั่นน่ะ มันน็อกหรือเปล่าวะมันไม่สู้เลยวะ ไม่วิ่งเลยอ่ะ เออ ตื้อๆเลยอ่ะ โดนยังไงไม่รู้เนี่ยพี่น้อง เอาละครับมาแล้วครับปลาตัวแรกครับพี่น้อง โอ้โหเข้ากระดูกมันเนี่ยวะแสง เข้ากระดูก เข้ากระดูกเต็มๆแสง <laughs> เต็มลำอยู่ โอ้ยิงไปเงียบปิ๊ดเลยใจคอไม่ดีเลยมันไม่ถูกหรือเปล่าวะ โอ้ โหใสสวยอยู่ <laughs> แสงบอกยิงตั้งแต่ที่แรกก็ได้หลายตัวแล้ว นี่จับขึ้นเลย มา มีดไม่ได้เอามาอีกบัดเนี่ย โอ้โหมีดติดอยู่กับลูกไอ้นุ่น ใสสวยอยู่ครับพี่น้องนี่ ตัวแรกของเรามาแล้ว แสงขึ้นอยู่ ดังร้านนู่นฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันพี่น้องไปสายใหญ่อยู่ครับ จัดไป พอดีเราเอาถังน้ำแข็งมาด้วยเราก็ เอาปลาใส่ถังเลยนะครับปลาเราจะได้สดๆน้ำแข็งเราเต็มถังนะฮะนี่ จัดไปครับพี่น้อง ตัวเดียว เบ้อตัวเดียวเต็มถังเลยแสง <laughs> ตอนแรกว่าน้อยน้อยอ่ะ มันน้อยดิแก้วนี่แหละง่ายๆเลย กับข้าวเซเว่นนี่แหละครับวันนี้ก็ซื้อผัดซีอิ๊วมา กินอยู่ เขื่อนลำนางรอง หลังเขื่อนนะครับ กินข้าวกันแสง ค่อยลุยต่อตัวแรกเรามาละ ผมชอบกินผัดซีอิ๊ว ปากทางก่อนจะเข้าเขื่อน มันจะมี ปั๊มปตทจะมีเซเว่นนะเมื่อเช้าก็ออกจากบ้านมาตั้งแต่ตีสามนะครับมาถึงนี่ก็ตีห้า ก็ ซื้อกับข้าวเซเว่นนี่แหละง่ายที่สุดละ มาพี่น้องกินข้าวด้วยกัน เนี่ยอยู่บรรยากาศ ดีๆธรรมชาติท่ามกลางธรรมชาติกินข้าวนานๆได้ออกมาสูดเต็มปอดรถ เหี้ยวอีกแล้วว่ะ ไม่โดนเหรอ โอ้ เงียบใจลอยว่ะ <laughs> เอ้าถือกเฉยว่ะ เฮ้ย ถือกว่ะ โดน โดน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  โดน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  ฮะ เอ้ากระชากทีเดียวหลุดแล้วมั้ง โอ้ว่าแล้วหลุดแล้วต่อ หลุดแล้ว ตึกเมื่อกี้เนี่ย โอ้ โดนไหม ปุ้งนึงเลยล่ะ ไม่วิ่งเลยไหนไม่โดนพี่น้อง โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว น่าโดนมากอ่ะแต่ว่ามันหันข้างให้มันไม่หันแบนแน่โอ้ยเสียดายตัวนี้ขึ้นเนียนๆเลย ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยตัวนี้เลยเนียนสุดแล้วมั้ง โอ้ย โดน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  หลุดไปแล้วเหรอ เฮ้ย หลุดเหรอโอ้ กระชากทีเดียวหายเลย โดนไหม โอ้ โอ้โหไม่โดนเลยอ่ะ โดนไหมโดนไหมครับเนี่ย โอ้ไม่โดนเหรอ เฮ้ย อะไรวะ มันขึ้นเนียนๆเลยแล้วตัวมันไปยังไงวะผมไม่เข้าใจเลยวะ ทำไมมันบ่ถือพี่น้อง มาไม่ถูกวันจริงๆลมก็แรง ฝนก็จะตกใส่หัวด้วย ตกแล้วทางนู้นนะ ฟ้าหลังฝน ลมนิ่งขอให้นิ่งถึงตอนเย็นเด้อ ปลาขึ้นตรงนี้นะครับ โดนไหม ไม่โดนอีกแล้วมั้ง เนี่ยปิด และแต่เสียดพี่น้องเอ๋ย แม่งเอ้ย <laughs> จักอะไรไม่รู้นะ มั่วไปหมดเลยวะแทง ปลาไปทางนึงยิงไปทางนึง ไอ้ตัวเนี่ย ไม่โดนเหรอ <laughs> โดนดิตายห่าเลย เห็นไหมบอกแล้วมันโดน แต่มันไม่ดิ้น มาดูปลากันนะครับ ไม่ดิ้นเลยอ่ะ ผมก็คิดว่ามันไม่โดน ยิงไปแล้วมันก็นิ่ง แต่ว่าดึงมาน่ะ มันก็หนักๆก็รู้อยู่ว่ามันโดนเอายังดึงอยู่นะ ยังสู้อยู่นะเอามันยังสู้อยู่นะครับ นี่ว่ามันไม่สู้นะ โดนกระดูกมันพอดีนะ พี่น้อง ผมยิงไปผมว่ามันต้องโดนว่ะตายว่ะ <laughs> แต่ตัวไม่ใหญ่ ปลามันตัวเล็กด้วยมั้ง เลยไม่ตู้ ตักก็ไปเรียบร้อยเลย แอบไปแต้มที่สอง ฝนตกแล้วมันน่าจะขึ้นเนียน เนียน โดนไหมโดนไหม โดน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 ไปแล้ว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  โดนอีกแล้วพี่น้องโดนอีกแล้วไปแล้วนะ ขึ้นเนียนอยู่นะแต่ก็ ขึ้นแบบหันหลังให้ด้วย ไม่ได้หันแบนอะ ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมา แสงไปไหนแล้ววะเนี่ย นี่ ต้นไม้ดิ้นเงียบเงียบเงียบอยู่นี่ แต่สายมันไปนู่นแต่ปลาวิ่งมานี่ พันสายเขามองเก่าเขา มาขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมา โอ้ปักกลางหลัง แต่ว่าลูกดอกไม่ทะลุนะ หมดแรงหรือยัง ปล่อยมันดิ้นดิ้นหมดแรงกัน หมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว <laughs> ได้ตัวแล้วนะครับ เข้าข้างหลังพอดีเลยนะ ดึงให้ทะลุเลยลูกดอกงอไปเลย ตัวที่สามพี่น้อง แก้วครับ น่าจะประมาณสักสี่ห้าโลได้ค่ะ
ได้ตัวละ
สามตัว
สามตัว
ครับ
ไม่จะไปจะยิงทันหรอ
ขึ้นอยู่บนพุ่นแล้ว
บอกว่าขึ้นขึ้นยิงทัน
ยิงไม่ไปเห็นแล้ว เออ ครับ ก็ เดี๋ยวพี่น้องสุดยอด เสียวเสียว ไม่โดนครับ เฮ้ย เน่งๆไม่โดนอีกแล้วแสงเออ เงืดหลายเธอนี่ ยิงข้ามหัวปลาไปนู่น โอ้โห รอตั้งนาน <laughs> โอ้ ไม่หมานเลยว่ะแสงเอ้ย สามตัววันนี้ อืม ตอนแรกกะว่าจะมานอนบ้านแสงแล้วก็พรุ่งนี้ยิงอีกหนึ่งวัน อันนี้ แม่บ้านโทรมาบอกลูกชาย เข้าโรงพยาบาล ผมก็ต้องกลับบ้านเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเรือทิ้งไว้นี่ให้แสงยิงอยู่นี่เดี๋ยว ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์อ่ะเดี๋ยวผมกลับมาใหม่ สี่กิโลหนึ่งขีด โอ้
วันนั้นว่าตัวน้อย
ส่วนหยิบตัวน้อยนั่นแหละมันต้องเจ็ดแปดโลนู่นน่ะมันถึงจะ <laughs> ตัวนี้สี่โลหนึ่งขีด ตัวนี้ใหญ่อยู่นะ ใหญ่จนใส่กิโลมาได้ ตัวนี้มีสี่โลครึ่งวะ ห้าวะแสง
ห้านี่
ไม่ถึง
สี่โลเท่าไหร่เมื่อกี้
สี่โลแปด เฮ้สุดยอดไม่ธรรมดาเด้ เดี๋ยวขอบคุณไต่แสงที่พาเข้าหมาย จัดไปครับเดี๋ยวเอาปลาไปปล่อย แลกเป็นตังค์นี่อันนี้ตัวเล็กได้ สองโลได้ร้อยยี่สิบบาท ได้ตังค์ได้มือนี่ ยิงปลาหลุดไปสามตัวได้มาสามตัวได้เงินหกร้อยห้าสิบบาทแจ๋วสรุปแล้ววันนี้ก็ได้นอนบ้านไต่แสงนะครับ แม่บ้าน
อย่าถ่ายให้อ้วนนะ
แม่บ้านทำกับข้าวให้กิน มากินข้าวกันครับดี ดูกับข้าวแม่บ้านทำกับข้าวให้กินเรียบร้อย
เดี๋ยว
ขอบคุณมากครับสำหรับ
มามากินเขา
กับข้าว มากินข้าวเย็นด้วยกันนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะกลับบ้านแต่โทรไปหาแม่บ้านแม่บ้านเขาบอกไม่ต้องมาหรอก <laughs> นอนนู่นแหละบอกกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับก็คืนนี้ก็นอนนี่แล้วกันครับกินข้าวด้วยกัน แซ่บๆที่บ้านไตแสงครับจัดไปมือเนี่ย